บริษัทสยามแม็คโคร จำกัดมหาชนประกอบธุรกิจศูนย์จำหน่ายสินค้า แบบชำระเงินสดและบริการตนเองโดยจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคให้แก่ลูกค้าที่เป็นสมาชิกของบริษัทภายใต้ชื่อ แมคโคร ซึ่งมีสาขาอยู่ทั่วประเทศไทยบริษัทดำเนินงานโดยที่ทีมผู้บริหารมืออาชีพซึ่งประจำอยู่ที่สำนักงานใหญ่ในกรุงเทพมหานครและทีมบริหารประจำแต่ละสาขาเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนงานและเป้าหมายที่กำหนดไว้โดยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง บริษัทได้ดำเนินการเปิดศูนย์จำหน่ายสินค้าแมคโครสาขาแรกคือสาขาลาดพร้าวที่ผ่านมาบริษัทได้ดำเนินการขยายสาขาของศูนย์จำหน่ายสินค้าแมคโครควบคู่ไปกับการพัฒนารูปแบบสาขาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและการนำเสนอสินค้าและบริการให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าการบริหารทรัพยากรบุคคลในแบบฉบับของแมคโครการดูแลพนักงานเป็นปัจจัยสำคัญของทุกองค์กรที่ประสบความสำเร็จ เพราะมองว่าพนักงานเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยขับเคลื่อนให้องค์กรเติบโตและประสบความสำเร็จได้ บริษัทสยามแม็คโคร จำกัดมหาชนเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ให้ความสำคัญแก่บุคลากร ซึ่งหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงก็คือฝ่ายทรัพยากรบุคคลหรือที่แมคโครเรียกว่า People Department ที่ไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่กำหนดรายละเอียดของงาน หรือส่งต่อนโยบายให้กับพนักงานเท่านั้น แต่ยังมีหน้าที่คอยช่วยเหลือพนักงานในด้านต่างๆด้วยตัวชี้วัดความสำเร็จของมีแค่สี่ข้อคือ หนึ่ง พนักงานนอต้องเต็มตามโครงสร้างของบริษัท สอง พนักงานทุกคนได้รับค่าตอบแทนที่ถูกต้องและตรงตามเวลา สาม พนักงานทุกคนได้รับการปฐมนิเทศและการอบรม สี่ ทำให้พนักงานรู้สึกว่าไมโครเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองซึ่งหายไปโภคอพาร์ตเมนต์ทำตามภารกิจเหล่านี้ได้สำเร็จก็จะช่วยให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีความสุขและอยู่กับองค์กรได้นาน